สวัสดีครับผม Kyb Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับแหล่งหาเงินล้านเลยดีกว่านะครับถ้าใครขยันอยู่ที่นี่ได้เป็นล้าน วิธีมาแบบนี้นะครับก็คือ warp จากพอนเทล่ามาที่ป่าออกนะครับแล้วก็เดินขึ้นบนมาเลยมันจะเป็น dungeon นะครับตรงนี้เดินขึ้นมาชั้น2ตรงนี้ที่ผมอยู่คือชั้น2นะครับเป็นแหล่งหาเงินต้องบอกว่า hardcore มากตรงนี้ มาแป๊บเดียวได้อีลูแล้วเห็นไหมครับก็คือของมันไม่ได้ drop ยากจนเกินไปมอนเยอะนะครับแบบนี้อ้าว พีกูตายซะแล้วของขึ้นเลยโมโห arrow ไปดิ arrow ไปดิเลเวลขึ้นด้วยยังไงลิงมึงลุมพิษหัว arrow ไปดิ arrow ไปดิมาอีกไหมมีอีกไหมยิงไปดิยิงไปดิยังไม่หมดอีกมาเยอะเหลือเกิน โอ้โหมอนเยอะมากนะครับแบบนี้เก็บไปดิครับขยะเนี่ยเก็บไปดิรวยครับผมรวยเก็บไปเลย รวยครับ ก็คือแบบนี้ที่แนะนำนะครับเลเวล50ขึ้นไปนะครับมาอยู่แบบนี้ก็ได้เลเวลด้วยนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับอยู่ได้จน job 50นะครับมาได้ตั้งแต่คลาสแรกเลยนะครับอยู่ได้จน job 50อาชีพที่แนะนำเนี่ย ผมแนะนำ Knight BS แล้วก็นักธนูจริงๆโจรก็มาได้นะมาได้ทุกอาชีพแหละแต่ว่าอาชีพที่ไวๆมี3อาชีพมีนักธนู มีนักดาบแล้วก็มีพ่อค้าทำไมถึงแนะนำ3อาชีพนี้เพราะว่านักธนูมี skill arrow อย่างที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ arrow มันแป๊บเดียว3ประมาณ3ทีก็คือตายแล้ว แล้วก็ถ้าเป็น Knight ก็มีถ้าเป็น sword ช่วงแรกเนี่ยมันจะมี Magnum Blade นะครับ Magnum Blade ก็เก็บได้ไวมาก Magnum Blade ปั๊ม Magnum Blade ปั๊มมอนมันจะวิ่งเข้ามาเก็บขยะเรานะครับไอตัวลิงเนี่ยมันจะไม่ตี auto แต่ตัว Orc Skeleton เห็นไหมครับเห็นปะมันจะเดินมาหาเรา auto เพราะฉะนั้นแล้วพอเราฆ่า skeleton หรือฆ่าค้างคาวเนี่ยไอตัวลิงมันจะวิ่งมาเก็บของเองถ้าเป็น Knight เราก็ใช้ skill Magnum Blade นะครับถ้าเป็นนักธนูเราก็ arrow แล้วก็ถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ย เราก็ใช้ skill เสริมรถเข็นนะครับเดี๋ยวเรื่อง skill เสริมรถเข็นเนี่ย เดี๋ยวจะสอนทำอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำยังไงนะฮะ ถ้าใครเอาฮันมานะครับหรือเอาพีทมาเดินตามเนี่ย เราสามารถแบบว่าเนี่ยเห็นปะโอนของถ้าเราโอนของเสร็จปุ๊บเราจะไม่หนักไง เราสามารถโอนของจาก พีทมาให้ฮันแล้วเราก็เปิดคาฟ้าเพื่อที่เราเก็บของได้แล้วก็สามารถอยู่ได้ยาวๆนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับหลายๆคนเล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ไงว่ามันมีใบคาฟ้าด้วยนะเขาให้มาตอนแรกอ่ะ ใครยังมีอยู่หรือเปล่าถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อมาได้นะครับหรือว่าใครไม่อยากซื้อก็ได้ถ้าของหนักก็กลับไปเก็บแล้วก็มาใหม่ก็ได้ แต่อันนี้สำหรับแบบว่าคนที่จะแบบหาตังค์ไวๆนะครับก็อยู่แบบนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าอยู่ทั้งวันเนี่ยได้เงินเป็นล้านแน่นอนถ้าใครขยันนะครับ เพราะว่า map นี้เนี่ย ตกแล้วนะครับ ชั่วโมงหนึ่งผมได้ประมาณแสนกว่าๆชั่วโมงละแสนกว่าๆนะครับ หรืออาจจะชั่วโมงละ200,000เพราะว่ามันจะมีที่นี่มันจะ drop เอาหลักๆเลยนะครับ ขยะขายแพง drop อีลูด้วยอีลูเล็ก drop อีลูเล็กโอลิเล็ก แล้วก็การ์ดนะครับ การ์ด Orc Skeleton เนี่ยก็แพง แล้วก็การ์ดค้างคาวแดงก็แพง แล้วก็มีที่จับมังกรนะครับ drop จากลิง ก็ถือว่าเอาง่ายๆว่า อยู่ไปเถอะ map เนี้ย ถ้าใครขยันอยู่ทั้งวันนะครับ วันละ 1M แน่นอน 1M นี่ก็เล่นประมาณ 5-10 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงไม่น่าจะ 1M นะ ช่วงที่เวลาที่แนะนำหลังเที่ยงคืน นะครับ หลังเที่ยงคืนคนจะน้อย ถ้าใครเล่นช่วงกลางวัน ช่วงเช้าเนี่ย คนจะเยอะนิดนึง ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่น่าถึงแสนหรอกนะฮะ นอกจากจะได้ของหรือว่าอะไรก็จะน่าถึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map นี้นะครับ แนะนำให้มาเก็บหาขยะกันได้ รับประกันว่ารวยขี้แตกขี้แตนเป็นมหาเศรษฐีกันแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่กูรู Ragnarok อะไรไม่ได้รู้เยอะไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้เก่งด้วยผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่เล่น Ragnarok พอเป็นนะครับ แล้วก็อยากจะเผยแพร่นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ได้เสื้อพระส่วนใหญ่คนที่หาเสื้อพระมาขายเนี่ย มีเยอะนะครับวันหนึ่งได้เป็นแบบว่า 5-6 ตัวเป็น 10-10 ตัวก็มี แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าจะเป็นสายหาของมาขายเนี่ย